ไม่ธรรมดา เปิดโปรไฟล์ แอนทองประสม นางเอกเจ้าบทบาท สู่เจ้าหญิงแห่งวงการ เป็นนางเอกดังที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับสาวแอนทองประสม ที่ฝีมือการแสดงของสาวแอนยังครองใจแฟนๆมาทุกยุคทุกสมัย และวันนี้เราจะพาทุกคนมาส่องประวัติของเธอกันค่ะ โดยแอนเกิดเมื่อวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน คุณแม่เป็นคนไทย ส่วนคุณพ่อเป็นชาวสวีเดน แอนเป็นลูกคนกลาง มีพี่ชายและน้องชายอย่างละหนึ่งคน มีชื่อเล่นว่าบุ๋ม เมื่อตอนเด็กแอนอาศัยอยู่กับยาย โดยแม่จะส่งค่าเทอมค่าใช้จ่ายมาให้ ซึ่งตอนนั้นยายของแอนมีอายุประมาณ เจ็ดสิบ ปี เมื่อแรกเกิดยายตั้งชื่อให้ว่าสีจันทร์ ตามชื่อแม่คือสีจิต แต่สีจิตมองว่าชื่อนั้นเชย จึงพาลูกไปเปลี่ยนชื่อที่อำเภอแอนสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนเทพลีลา และมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนบางกะปิ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ และระดับปริญญาโทคณะวารสารศาสตร์ และสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สาขาการบริหารสื่อสารมวลชน แอนเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเป็นนางแบบโฆษณาสินค้าในนิตยสาร และถ่ายแบบลงนิตยสารเล่มแรก คือวัยน่ารัก เพื่อนบ้านของแม่ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้า ทำงานให้กับนักร้องค่าย อาร์ เอส โปรโมชั่น หนึ่งเก้าเก้าสอง จำกัด ได้พกรูปแอนวัย สิบสาม ปีไป test งานมิวสิกวิดีโอ แล้วแอนก็ได้แสดงมิวสิกวิดีโอของพิสุทธิ์ทรัพย์วิจิตร เพลง พร้อมจะยอมแพ้ ก่อนหน้านั้นแอนสมัครเป็นสมาชิก Five Star Fan Club เพื่อจะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการดูภาพยนตร์ เลยส่งเงิน ยี่สิบ บาทพร้อมรูปถ่ายไป เมื่อ Five Star เห็นรูปถ่ายก็เลยเรียกให้มา test หน้ากล้อง จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แอนก็ได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรก โก๊ะจ๋าป่านะโก๊ะ เมื่ออายุได้ สิบห้า ปี ถือเป็นจุดเริ่มต้นในอาชีพการแสดง แอนประเดิมผลงานทางจอแก้วเรื่องแรกกับช่องสาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในละครเรื่อง เวลาในขวดแก้ว จากนั้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก็โด่งดังและแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวกับละครเรื่องหมูแดง ทางช่องเจ็ด แสดง จากนั้นได้แสดงละครเรื่องเจ้าจอม และละครชิงช้าชาลี สัญญาณลวง และยังมีพระเอกคู่ขวัญคือเคนธีรเดชวงศ์พัวพันธ์ ซึ่งโด่งดังในผลงานทุกเรื่องที่แสดงคู่กัน ไม่ว่าจะเป็นแรงเงาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อุ้มรักปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สวรรค์เบี่ยงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สู่เสน่หาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และ สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งรัก ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แถมภาพยนตร์เรื่อง The Letter จดหมายรัก ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ยังทำให้แอนโด่งดังมากยิ่งขึ้น จนทำให้เธอได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยม จากทุกสถาบัน ปัจจุบันแอนได้ผันตัวเป็นผู้จัดละครช่องสาม และเป็นนักแสดงจนถึงปัจจุบัน